สวัสดีครับพี่น้องครับจ่านัทลัดเลาะครับผม พาพี่น้องมาปลูกต้นกล้วยครับพี่น้องครับ <laughs> ก่อนที่เขาพรรษาครับพี่น้อง กะ ปลูกอยู่ข้างบ้านครับผม นี่ครับ หลุมครับผมหลุมกะ ขุดเรียบร้อยแล้วครับผม ปลูกต้นนี้ครับพี่น้อง นอกกล้วยนะครับกะ มาจากนี่แหละครับ <laughs> ข้างๆกันนะครับพี่น้องครับผม สูงกับประมาณจาก น่าจะ ถ้ารวมใบพร้อมนะครับผมน่าจะประมาณสามเมตรครับพี่น้อง ตั้งแต่เงาครับผม กะการปลูกกล้วยกะ บางคนกะ อ่านี่สาธิตนะครับผม เป็นการสาธิตนะครับ นะครับ บางคนนะครับเพิ่นตัดแค่ใบแค่นี้นะครับผมนี่ครับเพิ่นตัดแค่นี้ครับ กะบางคนนะครับผม กะกะได้ให้กันครับผมพี่น้องบ่มีหยังผิดหยังถูกครับ เพราะลำลำต้นของมันก็คือหมองเงาครับผม กล้วยนี่ว่าแต่เงาลงดินเงาลงดินนี่เกิดเบิดครับพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสครับ แต่สูตรของผมก็คือ ตัดนี้เลยครับผมพี่น้องนี่ครับตัดนี้ครับ โชว์นี่ครับ นี่ เอาไปปลูกครับผมพี่น้อง หลุมนี้ก็ พยายามขุดให้ได้ลึกที่สุดนะครับผมถ้าขุดตื้นนี่มันจะขึ้นค้นไว้ครับพี่น้อง อ่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับพี่น้องครับ สังเกตว่าครับตรงนี้นะครับ เอ่อ ติดกับต้นแม่นะครับผมมองเขาขุดออกจากต้นแม่มากครับ สมมุติมันอยู่ทางนี้เนาะนะครับ อ่ามันนี่ติดกับต้นแม่นะครับผม แล้วที่นี่ กล้วยนี่ธรรมดาธรรมดากล้วยมันสิออก ออกปีอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผมเนี่ยนะครับ เขาสามารถที่กำหนดได้ครับว่าเขาปลูกอยู่ตรงนี้ครับเขาสามารถที่เอา อยากให้มัน เอ่อหันปีไปทางใดครับผม เขาเขาบังคับของเขาได้นะครับ มาเริ่มปลูกไปเลยครับพี่น้อง กะ บ่วิ่งอย่างไรครับพี่น้องครับผม ถ้าเขาต้องการนะครับที่จะขุด เอ้ย ขอโทษครับถ้าเขาต้องการที่จะปลูกนะครับปลูก เอาเน้นนอนนะครับผมเขาเขาถมตื้นๆครับพี่น้องนะครับถมตื้นๆนะครับ แต่ที่นี่ ของจ่านัทก็คือต้องการเอาเลิกๆนะครับ ขุดเลิกๆนะครับกะว่าให้มันอยู่ได้หลายหลายๆปีนะครับพี่น้อง แล้วก็มี เอ่อความเชื่อนะครับผมนะครับ <laughs> ตามความเชื่อนะครับพี่น้อง นะนะครับ การปลูกกล้วยนะครับเพิ่นเพิ่นมาให้ยกครับบ่ให้ยก ลงหลุมครับพี่น้องเพิ่นให้ลากครับพี่น้อง เชื่อว่านะครับเชื่อว่าสิให้ อ่าเคลียร์ดกนะครับเคลียร์ดกแล้วก็ กล้วยเฮาสมบูรณ์นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ให้นะครับให้รากแล้วก็ให้จมว่าว่าหนักหนักหนักครับหนัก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  ปึ๊บนี่ครับ <laughs> ตามความเชื่อนะครับผม นะ เอา กะบ่มีอย่างดีแล้วครับผม ปลูกไปครับ บ่มีอย่างครับยุงหลายครับพี่น้อง <laughs> หัวค่ำเนาะครับ แล้วก็หัวน้ำครับถามว่าเขาพรรษาปลูกได้บ่ปลูกได้ครับ จ่านัทก็เคยร้องแล้วกันครับปลูกได้ครับผม แต่ว่า ตามหลักวิชาการเพิ่นก็คือว่า ไม่ได้เป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อราอย่างไรนี่แหละพี่น้อง อ่ะงั้นก็บ่รู้นำเพิ่นก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวละครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ